ล่าสุดไปปฏิบัติธรรมมา
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะครั้งนี้
คือจริงๆเราตั้งใจเอาไว้ลึกๆอะค่ะว่าก่อนที่จะเปิดตัวอัลบั้มอะค่ะ เราอยากมีโอกาสไปปฏิบัติสักห้าวันอะไรเงี้ย แล้วก็โอกาสเหมาะพอดีเพราะว่าอัลบั้มเลื่อนมา
อืม
ตอนแรกจริงๆมันต้องเป็นต้นเดือนนี้ เริ่มเดือนกรกฎาคมแล้วมันเลื่อนไปเป็นกลางเดือนก็เลยแบบว่างประมาณห้าวันก็เลยไป
อืม อืม เดี๋ยวขอถามก่อนเลยว่าทำไมพี่แพทถึงเลือกที่จะแบบเข้าหาทางธรรมอะค่ะการตัดสินใจครั้งแรก
อืม จริงๆตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คือหมายถึงว่าคุณพ่อ ชอบพาเข้าไปในห้องพระด้วย คุณพ่อชอบ แต่เด็กเราก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบอะนะ คือหมายถึงว่าก็พ่อให้ทำก็ทำแบบสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็นั่งหลับบ้างอะไรบ้าง
เออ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 
แต่ว่ามันเหมือนมันอยู่ข้างในเราว่าแบบ สมาธิมันเป็นเรื่องสำคัญอะ คือแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรก็ตามหรือทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าการที่เราได้ฝึกมาตั้งแต่เด็กอะมันทำให้หลายๆอย่างในชีวิตมันดีกันแบบเรามีสมาธิค่อนข้างเป็นคนที่แบบมีสมาธิได้ยาว
อืม
เราก็เลยชอบแล้วก็รู้สึกว่า เออหลายๆอย่างมัน มันทำให้ใจเราดีอะค่ะ
อืม
คือเรารู้สึกว่าธรรมะสุดท้ายมันไม่ใช่เรื่องโบราณโบราณหรือไม่ใช่เรื่องเชยอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือแล้วเราเองศึกษาทั้งฝั่ง Western ทั้งฝั่ง ฝั่งของเอ่อเอเชียอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ค่อนข้าง mix อะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันปรับใช้กับชีวิตปกติได้ได้ดีมากๆ
จำเป็นนะครับว่ามันต้องมีเรื่องเกิดขึ้นก่อนเราถึงเลือกที่จะเข้าหาทางธรรม
ส่วนตัวเราอะเราว่าไม่นะ คือเราแค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแค่นั้นเอง
ค่ะ
คือเราอยากมีเรียกอะไร อยากมีสุขภาพใจที่ดีขึ้น
อืม
ก็แค่ก็ก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีปัญหาอะไรในชีวิต ก็คือเราเคยได้ยินมาว่าส่วนมากคนอะรอให้ตัวเองทุกข์ก่อน แล้วค่อยหันเข้าหาธรรมะใช่ปะ
อืม
แต่ว่า
อืม
เรากลับรู้สึกว่า ไม่แค่อยากมีความสุขขึ้นก็น่าจะหันหาธรรมะได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
หลายคนคือเห็นพี่แพทไปปฏิบัติธรรมก็แบบว่ามันดูขัดกับลุคของเรา
เออแล้วแม่เราก็บอกว่าแบบเนี่ยเธอตอนเธอไปออกรายการกับท่านแม่ชีสันสนีอย่างเงี้ย เธอดูขัดมากเลยเธอเป็นนักร้องวงร็อกเธอไม่ควรจะอยู่ข้างคุณยายนะอะไรเงี้ย แต่เราก็ว่า เออมันไม่น่าจะไม่น่าจะปิดกั้นเนาะคือแบบว่าเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำอะไรลุคแบบไหนหน้าตาแบบไหน
อืม อืม
ท่าทางวิชาชีพแบบไหนก็น่าจะเข้าหาธรรมะได้คือแล้วเรามีโอกาสได้ไปอยู่ที่เอ่อหุบเขาโพธิสัตว์คือหมายถึงว่าเป็นที่ที่ ท่านเอ่อบวชแม่ชีเก้าสิบรูปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปคุยกับแม่ชีกับทุกท่านเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
มีทุกอาชีพทุกวิชาชีพมีแบบ มีคนที่แบบเหมือนเอ่อเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนถ้าเป็นปกติคือเป็นทอมอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็มีหมดเลยทุกแบบเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว ไม่เกี่ยวหรอก คนที่อยากมีชีวิตจิตใจอยากมีหัวใจที่แข็งแรงอ่ะ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับลุคไหนอะไรเงี้ย
ตอนตอนนี้รู้สึกว่าเลื่อมใสมากขึ้นไหมครับพี่แพท
เราเริ่มใส่อยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าที่เราไปปฏิบัติเพราะเรารู้สึกว่า
เออ
พอออกมาใช้ชีวิตปกติอะ สิ่งที่มันกระทบเราอะ
อืม
มันเหมือนเกราะมันไม่แข็งแรงอะ
ค่ะ
คือเราเราแค่อยากจะเป็นคนที่แบบเข้าใจ เช่นสมมติเวลาที่เราโกรธ เราอยากจะเป็นคนที่คิดได้ก่อนที่จะตอบโต้อะหรือเวลาที่เราเสียใจเราอยากจะเป็นคนที่เข้าใจความเสียใจของตัวเองโดยที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองฟูมฟายหรือไหลไปกับอารมณ์
อืมอืม
แต่พอเราห่างการปฏิบัติอะนานๆอะมันก็ปกติที่เหมือนกับเกราะมันก็ง่อยลงง่อยลงเนี่ยการกลับไปมันเป็นเหมือนกับการกลับไป
เออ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 
เติมภูมิคุ้มกันมากกว่าค่ะ
หมายความว่าที่ผ่านมาสิ่งเหล่านี้คือมันช่วยได้จริง
ใช่คือ ถ้าเอาง่ายที่สุดเลยสำหรับเราเรารู้สึกว่าอย่างเช่นเรื่องความโกรธอย่างเงี้ย
ๆค่ะ
ถ้าตอนที่เราปล่อยปละละเลยอ่ะมันจะเป็นแบบโกรธกระทบปึ๊กแล้วกระทบกลับปังถูกป่ะคะแต่ถ้าเกิดเรามีสติแบบหนึ่งเงี้ยมันจะเป็นแบบข้างในมันจะขึ้นมาเหมือนน้ำเดือดเลยอ่ะมันจะเป็นแบบปุ๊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 บใจเต้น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 แต่ว่าเราไม่ทำอะไรกลับไง
อืม อืมอืมอืม ค่ะ เออเออ
มันก็คือเหมือนกับว่า แทนที่เราจะกระแทกกลับให้มันพังทั้งคู่อ่ะมันก็คือแบบมันจะมีระยะเวลานิดนึงที่ทำให้
อืมอืม
ไม่เกิดความเสียหายเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับเรา
ส่วนตัวแพทพี่แพทพี่แพทมองว่าตัวเองเป็นคนอารมณ์ร้อนไหมคะ
เราว่าเราเป็นคนปกติ
อืม
คือเขาเรียกอะไร เราเป็นคนยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองรู้สึก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเสียใจเราก็จะอยู่กับตัวเอง
ค่ะ
ยอมรับแล้วคือเราจะไม่กบอะเราจะไม่แบบ คือมันจะมีอย่างหนังสือที่เราอ่านเนี่ยค่ะเขาจะมีว่าแบบคนเรามักจะชอบนำอารมณ์ตัวเอง
อืมอืม อืม
เช่นเวลาที่เราโกรธเราเสียใจร้องไห้ก็บางคนอาจจะออกไปปาร์ตี้
อืมอืม
ออกไปกินเหล้า
อืม
ออกไปหาเพื่อนออกไปแบบทำอะไรก็ตามที่ทำให้มันลืมลืมเรื่องที่มันโกรธหรือเสียใจอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราอะจะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคือเราจะเป็นแบบ จัดการให้จบ รู้สึกยังไงก็จัดการให้จบเพราะว่าการที่เรากลบมันอะมันไม่ได้หายไปนะ
ค่ะ
เวลาที่เราเสียใจแล้วออกไปกินเหล้าอะความเสียใจไม่ได้หายนะมันแค่น้ำชั่วคราว
อืม
สำหรับเราก็เลยรู้สึกว่าเราขอจัดการ แบบ คือเราเลยไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเราเป็นคนเจ้าอารมณ์ร้อนหรือเปล่าเพราะว่าเรา
อืม
เราแค่ อยากจัดการมันให้จบอะไรเงี้ย
ดูจริงจังมากไม่ใช่ว่าอนาคตจะเห็นพี่แพทโกนหัวบวชชี
ไม่รู้ค่ะ แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่
แสดงว่ามี plan
ๆไม่เป็นแผนไกลๆคือเราแค่รู้สึกว่า มัน ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เรียกว่าอย่างนี้แล้วกันแต่ว่าคงไม่ได้แบบ ห้าปีนี้สิบปีนี้คือเราคิดว่าสักวันในอนาคตเราก็อยากจะมีโอกาสนั้น
อืม
แต่ก็คงไม่ได้เร็วๆนี้เพราะว่านี่ยังทำงานสนุกอยู่เลยค่ะ
สิ่งเหล่านี้เคยพูดคุยกับใครบ้างไหมคะเรื่องการบวชอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โหก็มีคุยกับแม่กับแฟนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็แบบ บอกว่าไม่ได้แปลกใจแต่แพทก็บอกว่ามันอาจจะตอนหนูแบบห้าสิบหกสิบอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เราแพทแค่รู้สึกว่าสุดท้ายมันมนุษย์อะวิวัฒนาการของมนุษย์อะมัน เชิงร่างกายอะมันมาถึงที่สุดแล้ว
อืม
เทคโนโลยีก็ถึงสุดแล้ว
ค่ะ
intellectual มันก็ถึงสุดแล้วเรารู้สึกว่าจุดต่อไปที่มนุษย์ต้องไปอะ
อืม
มันคือแบบ spiritual awakening อะค่ะคือมันคือ
อืม
ปัญญา คือมันต้องขึ้นไปในเลเวลของแบบเอ่อ intellectual แล้วก็ spiritual อะเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็คือแค่การฝึก
ค่ะ
ฝึกสมาธินั่นแหละ แต่ว่ามันการไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมมันทำให้เราฝึกได้ง่ายกว่า
มองว่าบั้นปลายชีวิตคืออยากจะพึ่งศาสนา
คือเราไม่รู้ว่ามันจะใช้คำว่าศาสนาพุทธในแบบที่สังคมเราเข้าใจได้ไหมอ่ะ เพราะว่าสำหรับเราอ่ะ Buddhism มันมันกว้างกว่า
อืม
ประเทศไทยอะค่ะ Buddhism สำหรับเรามันมีทั้งฝั่งฝั่ง Western ฝั่งเอ่อฝั่งอินเดียฝั่งอะไรคือเรารู้สึกว่าสุดท้ายมันคือเรื่องเดียวกันมันคือเขาเรียกอะไรว่า spiritual awakening มันคือแบบการตื่นรู้ทางปัญญาคือเราไม่รู้ว่ามันมันคือแบบเดียวกันกับที่คนทั่วไปเข้าใจคำว่าศาสนา
อืม ค่ะ
พุทธของไทยไหม เพราะว่า
อืม
มันก็มีหลายความเข้าใจ ซึ่งเราเองก็ไม่อยากไปแตะความเชื่อของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอย่างบางคนนะคะเวลาเขามีจุดหมายว่าวันหนึ่งอยากจะบวชปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะมันเลยทำให้การบวชนั้นมันเกิดอยากจะเกิดขึ้นเร็วขึ้นพี่แพทรู้สึกอย่างนั้นบ้างไหมคะ
ช่วงโควิดอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าช่วงอะไร
แบบปัญหาต่างๆในชีวิตที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลทำให้การบวชมันเร็วก้าวเข้ามาเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวแพทรู้สึกบ้างไหมคะ
อืม แล้วว่าคนคงหาที่พึ่งทางใจไหม
อืม
ช่วงนี้คงชีวิตยากกันหลายคน
อืม
แล้วก็พอเราเท่าที่เราไปได้คุยกับแม่ชีที่บวชเก้าสิบคนนะคะ คือตอนแรกเนี่ยทางที่นั่นเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะบวชแค่สี่สิบแต่กลายเป็นว่าคนมาเก้าสิบแล้วก็คุณยายเนี่ยก็บอกคุณยายคือท่านแม่ชีศาสนีเนี่ยก็บอกแพทว่าทำไงได้ละลูกคนทุกข์มันเยอะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ช่วงนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็คงเป็นช่วงที่คนอยากได้ที่พึ่งทางใจแล้วถ้าถ้าเขาไปทำสิ่งนั้นแล้วเขาได้เติมเหมือนภูมิคุ้มกันในใจแล้วสึกออกมาใช้ชีวิตปกติได้อย่างมีความสุขมากขึ้นก็ทำเถอะค่ะ
อืมอืม
เออ
อย่างที่เราตอนที่เราบอกแม่บอกแฟนเราว่าเราจะไปบวชแล้ว
ยังไงยังยัง
เราอยากจะเราอยากอยากจะลองบวชดูในอนาคตเผื่อมีโอกาสอย่างเงี้ยค่ะคือเขายังไงบ้างคะ
แม่ไม่ตกใจเลยค่ะเพราะแม่รู้สึกว่าแพทก็คล้ายๆพ่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือคุณพ่อก็สนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็แม่ก็แค่ถามว่าแบบแต่ไม่ไม่ได้เร็วๆนี้ใช่ไหมบอกโอ้ไม่เลยแม่น่าจะแบบคือเอาตรงๆคือไม่รู้ว่าแบบอาจจะหลังจากคุณแม่แบบสมมติคุณแม่แบบแปดสิบไปแล้วแล้วเรา
อืม อืม อืมอืม
ก็ค่อยบวชซึ่งมันก็คืออีกแบบยี่สิบปีก็แค่แค่บอกเขาไว้ก่อนว่าก็ดูเป็นหนทางที่หนูไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเงี้ยส่วนแฟนก็เขาก็ไม่คือเขารู้ว่ามันไม่ใช่เร็วๆเนี้ยเขาก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้ติดอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ถ้ามีโอกาสบวชคืออยากบวชไปถึงขั้นไหนอะคะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
อยากไปที่อินเดียอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะแต่ก็คิดว่าก็คงแบบไปตามไปตามขั้นตอนก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเวลาที่เขาโกนหัวกันอะความรู้สึกตรงนั้นมันจะต้องแบบปล่อยวางขนาดไหนหรออะไรเงี้ยเออ
เออ อืม อืม เออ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 
ยังนะ
ยังยังยัง
คือน่าจะมีแบบยี่สิบปีขึ้นไปอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่า
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ